ธัมโมหะเว รักขติ ธัมมจาริง ธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ขอนอบน้อมบูชาพระรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพระบิดามารดา ครูบาอาจารย์ อันมีสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีเป็นที่สุด มูลนิธิเมืองธรรมพรหมรังสี สมเด็จพระพุฒาจารย์โต ขอน้อมจิตอนุโมทนาบุญ กับกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน ธรรมะจัดสรรให้เรามีโอกาสมาฟังธรรมะมหัศจรรย์ของพ่อแม่ครูอาจารย์ วันนี้ขอเสนอเรื่อง เหตุใดยุคนี้จึงต้องเจริญบุญ ขอเชิญรับฟังค่ะ
ศีลนั้นแลจะเป็นกำแพงป้องกันภัย ถ้าศีลเรายังรั่วชำรุด นั้นก็ควรที่จะต้องระมัดระวังให้มาก แม้เรานอนอยู่ ถ้าซึ่งไม่มีศีลที่คุ้มกัน ยิ่งเราขาดสติ ยิ่งน่าซ้ำร้าย เข้าใจไหมจ๊ะ นั้นก่อนนอนถ้าเราสำรวมจิต กายวาจาใจตั้งมั่น สำรวมจิตแผ่เมตตาจิต ในขณะจิตที่เราแผ่เมตตา แม้เราไม่อาราธนาศีล ไม่รับศีลมารักษา แต่เมื่อเราสำรวมจิตแผ่เมตตา จิตที่เราแผ่ออกไปนั้นแล เขาเรียกว่าเจริญพรหมวิหารสี่ มีเมตตาจิต คือว่าจิตขณะนั้นเราไม่มีอาฆาตพยาบาทกับผู้ใด เมื่อเราจิตไม่อาฆาตพยาบาท จิตเราเข้าถึงความสงบ เข้าถึงความดีนั้นแล ความดีพลังแห่งเมตตานั้น มันจะคุ้มกันภัยให้เราเอง ดังนั้นขอให้โยมได้ระลึกถึงบุญกุศล ทานและศีลที่โยมรักษา มันจะคอยเป็นกำแพง คอยป้องกันโยม ที่ฉันเคยบอกว่าไม่มีอะไรจะคุ้มป้องกันภัย เท่าไปกว่าอำนาจแห่งพระรัตนตรัยอีก นับแต่บัดนี้ไป เพราะทุกที่จะหาความปลอดภัยไม่มี นอกจากจิตผู้นั้น มีพระรัตนตรัยเป็นที่อยู่ มีธรรมเป็นที่อาศัย มีจิตที่ตั้งมั่น มีสรณะเป็นที่พึ่ง นั่นแลถึงจะปลอดภัยได้ ในขณะที่โยมอยู่ที่เรือนเคหะ โยมเจริญมนต์แผ่เมตตาจิต อำนาจแห่งบุญกุศลที่เจริญจิตแผ่เมตตาออกไป อำนาจแห่งการสาธยายมนต์เป็นฐานแห่งเสียง ย่อมมีเทพเทวามาปกปักรักษาห้อมล้อม ย่อมทำให้บ้านเรือนโยม บริวารโยม ผู้อันเป็นที่รักก็ดี ยังพลอยได้อานิสงส์ที่จะคุ้มครองในคนเหล่านั้นให้ปลอดภัย อย่างนี้แล้วโยมคิดว่ามีอานิสงส์มากไหมจ๊ะ ถ้าคนอื่นเขาไม่รู้ แต่ถ้าเราเชื่อมั่นและศรัทธา อำนาจแห่งพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ เราจะรับรู้ได้เอง เมื่อเราแผ่เมตตาจิต เมื่อเราสาธยายมนต์ ความกลัวความสะดุ้งผวา เมื่อจิตเราเข้าถึงพระรัตนตรัยแล้วจะไม่มีอีก เมื่อไม่มีอย่างนั้น แสดงว่าจิตเราได้รับความคุ้มครองแล้ว จากอำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เมื่อมันคุ้มครองเราได้ เราก็เอาอำนาจจิต ตั้งอำนาจจิตของเรา แผ่เมตตาจิตปกคลุม กับบุคคลที่เราเป็นห่วงเป็นใย ที่มีบุพกรรมกับเรา ที่อยู่ใกล้อยู่ไกล ก็อยู่ที่อำนาจจิตของเราตั้งมั่นเพียงใด มันก็ยังสามารถคุ้มครองผู้อื่นได้เช่นเดียวกัน เข้าใจอย่างนี้ไหมจ๊ะ นั้นเมื่อเรามีบุญ มีกุศลแล้ว มีความดี เราก็แผ่ออกไปให้ผู้ที่เคยมีอุปการะคุณ คอยอุดหนุนค้ำชู คู่แรกที่เราควรระลึกก็คือบิดามารดา บุตรลูกธิดา ผู้ที่มีอุปการะคุณ แล้วก็ผู้อิจฉาริษยา หรือเรียกว่าคู่อาฆาตพยาบาท ทำไมเราต้องให้ ทำไมเราจึงต้องแผ่ บุญนี้เมื่อเราแผ่ไปให้กับบุคคลทั้งหลาย แม้เราจะชอบหน้าไม่ชอบหน้า ก็เพื่อยับยั้งไม่ให้เขานั้น เหมือนโรคที่เราเป็น เรามารักษาด้วยหยูกยานี้ ก็เพื่อไม่ให้โรคมันกำเริบ บุคคลที่เป็นคู่อาฆาต คู่อิจฉาริษยาก็ลักษณะเช่นเดียวกัน เมื่อเราแผ่บุญออกไปแล้ว ก็เพื่อไม่ให้เขานั้น มากำเริบเสบสารเบียดเบียน กำเริบพยาบาทเรานั่นเอง พอเราแผ่เมตตาจิตออกไปมากๆ กระแสแห่งจิตความดีที่เราแผ่เมตตานั่นแล มันจะไปปรับสมดุลธาตุของเขาเอง ของดวงจิตวิญญาณของเขาเอง ไม่มากก็น้อย เราอย่าไปคิดว่าเมื่อเราละอาฆาตพยาบาท ไม่จองเวรกับเขาแล้ว จะสนใจหรือไม่ว่าเขานั้นจะมาพยาบาทกับเราหรือไม่ อย่าได้ไปสนใจ เข้าใจไหมจ๊ะ เพราะเหตุว่า เมื่อเราแผ่เมตตาออกไปแล้ว เราไม่มีโทสะโมหะ ความพยาบาทอาฆาตกับบุคคลอื่น ที่เขาเคยล่วงเกินเบียดเบียนบีทาอาฆาตกับเรา เมื่อเราส่งไปแล้ว เมื่อเรานั้นดับไฟของเราแล้ว ถ้าเขาคิดจะทำอะไรกับเรา เขาก็จะแพ้ภัยของเขาเอง อย่างนี้นี่คืออำนาจแห่งการแผ่เมตตาและอโหสิกรรม มันเป็นอย่างนี้ อย่าไปคิดว่าเมื่อเราแผ่เมตตาแล้ว จะต้องมาเป็นกังวลหรือไม่ ว่าเขานั้นจะอภัยให้เรา ไม่ต้องสนใจ เข้าใจไหมจ๊ะ เพราะกรรมนั้นมันเป็นของของแต่ละบุคคลอยู่แล้ว แต่เราทำกรรมดี ในกรรมชั่วในอกุศลที่เราเคยมีกับใคร เราก็ละ เราก็ให้อภัยเสีย เมื่อเราให้อภัยอย่างนี้ จนอารมณ์นั้นมันดับลงไป ไม่มีอารมณ์ความอาฆาตพยาบาทเมื่อระลึกถึงเขาแล้ว นั่นแลเขาเรียกว่ากรรมมันก็ถูกตัดที่เรา เมื่อกรรมไม่มีแล้ว เราไม่มีความอาฆาตพยาบาท ไม่มีไฟโทสะกับบุคคลนั้น ไม่มีความผูกใจเจ็บแล้วนั่นแล นั่นเรียกว่าเรานั้นไม่มีกรรมกับใคร แต่จะบอกว่าเราจะไม่มีกรรมเลยก็ไม่ได้ เราเกิดมามากมายนัก เขาจึงบอกว่าการอโหสิกรรม การให้อภัย มันจึงทำได้ยากนั่นเอง แต่ถ้าเราไม่ทำเลย มันยิ่งหนาแน่นไหมจ๊ะ เพราะว่าอัตตานี้แล การผูกใจเจ็บอาฆาตพยาบาท มันจึงต้องทำให้เกิดการเกิดขึ้นมา เพื่อให้มีเวรมีกรรมผูกพันนั่นเอง ผูกพันเป็นสามีภรรยาบ้าง ผูกพันเป็นบิดามารดาบ้าง ผูกพันเป็นมิตรบ้าง เป็นศัตรูบ้าง นี่แหละเพราะความผูกใจเจ็บทั้งนั้น นั้นถ้ายุคนี้โยมไม่เจริญเมตตา ไม่อโหสิกรรม จะเอาตัวไม่รอดถ้าเป็นอย่างนั้น เข้าใจไหมจ๊ะ นั้นทำความดี ถ้าจะทำให้กับใคร อย่าไปหวังผลว่าเขาจะตอบแทนเรา ถ้าโยมหวังผล โยมติดกรรมแล้ว เข้าใจไหมจ๊ะ เหมือนเราไปช่วยงาน ถ้าคิดจะให้ใครมาช่วยเราอีก เราต้องช่วยเขากลับอีกไหมจ๊ะ มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ เป็นวัฏฏะ ถ้าเราทำหรือช่วยใครไม่หวังผล จะไม่เป็นหนี้กรรมกัน เข้าใจไหมจ๊ะ เพราะเราทำให้เป็นทาน เป็นธรรมทาน จึงเป็นทานที่สูงที่สุด การให้อภัยทาน การอโหสิกรรม นี่แหละเป็นทานที่สูงที่สุด ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างมากในยุคนี้ เรื่องบุญเรื่องกุศล เรื่องการแผ่เมตตา เรื่องการอโหสิกรรม เป็นต้นตอต้นเหตุทั้งหลายทั้งปวงแห่งกรรมทั้งปวง ดังนั้นถ้าเราจะอยู่ให้รอดปลอดภัย และถ้ามันมีภัยให้เกิดขึ้นกับเรา ที่จะต้องเป็นโรคอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม เราก็สามารถขับมันออกได้ ด้วยการเจริญจิต ด้วยการเจริญเมตตา ด้วยการเจริญมนต์ โยมไม่ต้องกังวลว่าโรคระบาดเหล่านี้เราจะติดหรือไม่ ฉันบอกได้คำเดียว ยังไงโยมก็ติด อ้าว แล้วโยมต้องหายใจทุกวันไหมจ๊ะ คราใดเมื่อโยมมีความร้อนในจิต เมื่อมีโทสะ เมื่อมีโมหะ เมื่อมีโลภะมากเท่าไหร่ แล้วโยมไม่ได้สละออกไป โรคมันจะก่อตัวสะสม เข้าใจไหมจ๊ะ แต่เมื่อโยมเจริญมนต์ภาวนาอยู่เป็นประจำ แผ่เมตตาอยู่เป็นนิจนั้นแหลเรียกว่าเรานั้นไม่กักโรคไว้ แล้วโรคที่เราเอาออกไปแล้วเนี่ย มันได้รับบุญกุศล มันก็จะไม่แพร่เชื้อต่อ เข้าใจไหมจ๊ะ เพราะมันไม่มีแรงอาฆาตนั่นเอง เหตุแห่งบุญนี้มันเป็นอย่างนี้ ขอให้เข้าใจว่า ไอ้โรคที่เกิดขึ้น เราไปยับยั้งมันไม่ได้ แต่มันป้องกันได้ เพราะมันเป็นเหตุแห่งกรรม ก็ขอให้โยมจงสดับและจงเข้าใจ ถ้าโยมมีศรัทธาและเชื่อ โยมจะมีกำลังที่จะประพฤติปฏิบัติในกรรมดีให้มาก ถ้าลูกหลานก็ดี หรือบุคคลรอบข้างเคียงข้าง บุคคลอันเป็นที่รักของเรานั้น ยังไม่มีศรัทธาในพระรัตนตรัย เมื่อเรามีศรัทธา เราก็แผ่เมตตาออกไป ตามกำลังของเราที่จะทำได้ ดังนั้นอย่างที่ฉันบอก ขอให้โยมจงรักษาบุญ คือกรรมดีที่โยมทำไว้ และบุญนั้นจะมาช่วยอุดหนุนค้ำชูปกป้องรักษา ที่ฉันบอกไม่มีที่ใดเลยที่จะปลอดภัย นอกจากบุคคลนั้น ผู้นั้นมีจิตน้อมเข้าหากระแสแห่งพระรัตนตรัย คืออาศัยอำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง คือมีความเชื่อความศรัทธา น้อมนำไปเจริญในทานศีลและภาวนานั่นแล คือที่ที่ปลอดภัย คือการเจริญอานาปานสติ ดังที่พระสำนักโคดมท่านเคยตรัสไว้ ที่ที่ปลอดภัยที่สุด ก็คืออานาปานสติ รู้ลมถึงลมดับลมได้นั่นแล ภัยก็ดี วิบากกรรมก็ดี วิญญาณร้ายก็ดี จากไม่เห็นเรา เมื่อนั้นที่เขาไม่เห็นเรา เมื่อเราเห็นเขาแล้ว เราก็แก้ไขเสีย คือเหตุแห่งทุกข์เหตุแห่งกรรม คือดับที่เหตุ เอาธรรมไปดับ หากมีโทสะต้องแก้ด้วยเมตตา หากมันมีความฟุ้งซ่าน ความโมหะคือความหลง ต้องแก้ด้วยปัญญาคือภาวนา คือระลึกถึงพุทโธไว้ นั้นฉันขอฝากพวกโยมไว้ แล้วโยมก็ยังเป็นสะพานเชื่อมต่อ ให้บุคคลนั้นเขาได้รับรู้ ฉันไม่มียาแก้โรคนี้ มีเพียงธรรมโอสถที่จะแก้ได้ เพราะว่าพญายมราชเขาได้วางยาพิษไว้แล้ว นั่นคืออากาศก็ดี น้ำก็ดี จิตผู้ใดไม่เจริญในฐานศีลภาวนา จะต้องรับพิษนี้ เข้าใจไหมจ๊ะ นรกภูมิก็ดี ในภพทั้งสามภพก็ได้ถูกเปิดออก ดังนั้นแล้วเราอย่าไปอยู่ในภูมิที่เสื่อม หรือชุมชนมากเกินไป ไปในที่ที่ผิดในศีลในธรรม เข้าใจไหมจ๊ะ โรคนี้มันชอบระบาดมาก แล้วไม่ใช่บอกว่า แล้วมาวัดมาวา มันจะเป็นหรือเปล่าอย่างนี้ ถ้าโยมมาวัดมาวาแล้ว แต่จิตโยมยังไม่ถึงวัดถึงวา นี่ก็น่ากลัวอีกเช่นเดียวกัน คำว่าไม่ถึงวัดถึงวาเป็นยังไง อ้าว ยังไม่ถึงความสงบ ยังไม่ถึงความระงับ ยังไม่ถึงความละอาย ยังขาดจากหิริโอตัปปะอย่างนี้ เขาเรียกว่ายังไม่ถึงวัด เมื่อเรามาวัดแล้ว มาสถานที่อันที่สงบแล้ว เราควรต้องสำรวมกายวาจา ให้จิตมันเป็นกุศล คืออกุศลทั้งหลาย ให้เราวางไว้ ความอาฆาตพยาบาททั้งหลาย ขออธิษฐานจิตต่อพระปฏิมากร พระรัตนตรัย พระประธานที่วัดนั้นวัดนี้ ที่นั่นที่นี่ก็ดี อธิษฐานบุญกุศล อำนาจแห่งรัศมีธรรมช่วยขจัดปัดเป่า นี่เขาเรียกเรามาถึงแล้ว เข้าใจไหมจ๊ะ การอธิษฐานแผ่เมตตาจิต คือการยกอ้างในบุญกุศล เมื่อคิดว่าบุญกุศลเรารู้สึกว่ามันยังอาจจะไม่ถึง เราก็ต้องอธิษฐานบุญกุศลต่อหลวงพ่อองค์นั้นองค์นี้ เพื่อเสริมบุญเข้าไปอีก อย่างนี้ไม่เป็นการติดหนี้ เพราะว่าเรามีต้นทุน ไม่ว่าหลวงพ่อองค์นั้นหรือเทพเทวา เขามีหน้าที่ต้องสร้างบุญกุศลกับมนุษย์อยู่แล้ว แต่เราต้องมีต้นทุนของเราเอง คือเอ่ยอ้างใจที่เรามีศรัทธาต่อพระรัตนตรัย เมื่อเรามีศรัทธาแล้ว ศรัทธาตัวนั้นแล ย่อมให้เข้าถึงความเชื่อ เข้าถึงความดี เข้าถึงบารมีได้ อย่างน้อยจิตเราก็มีความสงบในขณะหนึ่ง คำว่ามีความสงบนั้นแล เขาเรียกว่าสิ่งก็บังเกิดในขณะนั้น มันเป็นที่รองรับแห่งธรรม เป็นที่รองรับบารมี หากคิดว่าบารมีเรายังไม่มากพอ ก็อธิษฐานหลวงพ่อองค์นั้นองค์นี้ ที่มีปฏิปทา ที่เรานั้นศรัทธา คำว่าเราศรัทธาหลวงพ่อองค์ใด แสดงว่าเราเคยมีบุพกรรมมีวาสนา เคยเป็นลูกศิษย์ลูกหา มีบุพกรรมกันมา ท่านจะไม่นิ่งดูดาย เข้าใจไหมจ๊ะ
เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล สุดท้ายนี้ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเป็นสะพานบุญให้กับผู้มีบุพกรรมวาสนาต่อกัน เพื่อเป็นการสร้างบารมีอย่างหนึ่ง กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อแจ้งเตือนในการรับฟังคลิปใหม่ต่อไป และเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแผ่ธรรมะมหัศจรรย์ตามรอยธรรมสมเด็จโต ขอพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ การประกอบกรรมดีของท่านทั้งหลาย และบารมีขององค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี จงดลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง มูลนิธิเมืองธรรมพรหมรังสี สมเด็จพระพุทธาจารย์โต ขอกราบขอบพระคุณ สวัสดีค่ะ